มาก
เชียอย่าให้พูดเลย
เออ หล่อจริง
หล่อตลอดกาลผู้ชายคนนี้
อ่ะรอดูแล้วกันว่าคุณตู่ภพธรจะหล่อหรือจะเท่ได้ขนาดนั้นไหม
อย่าพูดได้ไหมอะ
เออ
ตู่นี่เขาก็ได้อยู่นะเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากพอใส่สูทผูกไทแล้วทำผมเรียบแป้แบบคุณชายเขาหล่อมากนะเหนือคำบรรยายแล้วไม่ต้องพูดหรอกคนนี้เก็บไว้ในใจดีกว่าอะ
ยังหล่ออ่ะเจ๊ โอ้โห จบนะโอเคละ เออ โอเคอ่ะติดตามแล้วกันนะฮะเร็วๆนี้ปริศนา The Musical นะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีกิจกรรมมาฝากกันเช่นเคยค่ะ
ครับ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
มาเบรกที่3แล้วคุณผู้ชมค่ะมาชมกิจกรรมดีๆกันบ้างดีกว่าค่ะกิจกรรมนี้ต้องบอกว่านะคะเป็นกิจกรรมที่นอกจากสวยแล้วยังใจบุญอีก
ครับ แน่นอนครับ เรียกได้ว่าอลังการเลยเดี๋ยวเจ๊อย่าเรียกว่าสวยดีกว่า
สวยมากๆระดับฮอลลีวูดนะ
เออ ถูกต้องฮะ
มาเยือนเมืองไทยนะคะสำหรับนี่เลยค่ะนักแสดงสาวนะคะมิเชลโย
นี่มิเชลโย
นี่ มิเชลโย
เออ
คนนี้นะคะจากนางเอกภาพยนตร์เรื่อง The Lady องซานซูจี
เออ
วันนี้ค่ะเขาเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมอบเงินจำนวน
ครับ
100,000 บาทให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา
โอ้โหไม่ธรรมดานะอย่างที่เราบอกไปว่าคนสวยไม่ธรรมดาครับและที่สำคัญยังใจบุญอีกครับ
สวยและยังใจบุญอีกค่ะ ใช่ค่ะภาพจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
เออ ครับ
แหมเห็นภาพแล้วว่าใจบุญมากสวยรู้แล้วทำไมเขาถึงสวย
โอ้โหเจ๊ นะ
2,000 ปี
เขาผมว่าเขาดูแบบว่าดูสง่าดูแบบเฮ้ยขนาดอายุเยอะแล้วยังดูแลตัวเองได้ขนาดนี้เก่งนะ
เก่งมากเก่งมากนะคะสวยและใจบุญจริงนะคะสำหรับมิเชลโยของเราและที่สำคัญค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
The Lady นะคะองซานซูจีนะคะเข้าฉายไปแล้วเมื่อ2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เออ
เรตติ้งดีมากทำรายได้ได้ดีมาก
อ่ะใครที่อยากจะรู้ชีวิต
อ่ะ ชีวประวัติใช้คำนี้ว่า
ชีวประวัติของ
องซานซูจี
องซานซูจี
ผ่านมิเชลโยก็สามารถไปหาดูกันได้นะคะทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะคะกับ
โอ้โห
The Lady นั่นเองจ้า
ถูกต้องครับอ่ะมาที่กันข่าวกิจกรรมที่2กันดีกว่าครับใครที่ชื่นชอบกินฮะ
อ่ะ ค่ะ
กินเที่ยวทั่วไทยไม่ใช่ อ่ะวันนี้เรามีงานเขาเรียกว่าเป็นนี่เลยกินรอบกรุง
ค่ะ อืม
ครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับกับนี่เลยเขาบอกยก30ร้านกับตำนานความอร่อย
ค่ะ อืม
นี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่า
ใช่
ยกกันไว้ที่ลานพาร์คพารากอน
อืม
ตั้งแต่วันที่3ที่ผ่านมาถึงวันที่8 ที่พรุ่งนี้ละ
คือ เออ
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายละ
อืม
อยากจะบอกนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใครที่ชื่นชอบกินนะแล้วก็ คือไม่ได้อยากว่าบางคนตะเวนกินไงแต่คราวนี้ไม่ต้องมาที่ลานพาร์คพารากอนที่เดียวครับ
อ่ะ ค่ะ คือได้พูดง่ายๆว่ามีอาหารครบรสนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยอีสานใต้เหนือมีคุณผู้ชมได้ครบรสจริงๆนะ
เอาง่ายอาหารอันไหนที่ว่าดังอันไหนที่ว่าเจ๋งจะมาอยู่ที่นี่หมดเลย 30กว่าร้าน
อืม ใช่ค่ะและที่สำคัญราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะ
ใช่ครับ
วันนี้น้องเต้ยเลยมีภาพบรรยากาศมาฝากกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ แหมเห็นแล้วหิวเลยเชียวจ้าเต้ยจ๋าอืม
ถูกต้องครับก็นี่อย่างที่บอกกันไปลานพาร์คพารากอนนะครับวันที่ 3ถึงวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ใกล้ละอีกแค่2วันเท่านั้น
ค่ะ ใช่ ใช่คือก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะวันสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมไปติดกับอ่ะ
ถูกต้องครับหรือ ว่าใครถ้าถือว่าไปไม่ทันจริงๆครับก็ติดตามหนังสือและการกินรอบกรุง
อืม ค่ะ
เล่มที่ 4เพิ่งวางแผงเลยแล้วมองว่าในเล่มนั้นนี่โอ้โหอาหารดีๆอาหารเจ๋งๆอาหารที่เป็นตำนานอยู่ในเล่มนั้นหมดแล้ว
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะก็ไปแวะชิมกันได้นะจ๊ะที่ลานพาร์คพารากอนนะจ๊ะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วอ่ะ
ถูกต้องครับ 10 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
ทุกวันที่เราบอกไป
อ่ะ เมื่อกี้นะไปดูและกิจกรรมนะดีๆกันนะคะมาพักเรื่องกินกันไปบ้าง
ครับ ทำไมฮะ
มาปิดท้ายกันนี้ดีกว่าค่ะกับความฮอตความแรงดีกว่าค่ะ
อืม
กับงานนี้เลยค่ะ Eversense ขอ present นะคะพรีเซนเตอร์สาวคนใหม่ล่าสุด
อืม ครับ
น้องใบเฟิร์นพิมชนก
นี่ไง
หรือนางเอกสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
โอ้ยน่ารักมากอยากจะบอกเรื่องนี้โอ้โห น้องใบเฟิร์นน่ารัก
หรือปัจจุบันตอนนี้น้องเขาเล่นเป็นนางเอกอสูรน้อยในตะเกียงแก้วภาคสาม
อ๋อ
กำลังเรตติ้งดีมากงานนี้ค่ะน้องใบเฟิร์นนะคะได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์สาวคนใหม่ล่าสุดของ
ครับ อืม
Eversense ต้องบอกเลยว่าเหมาะแล้วจริงๆที่เขาเลือกน้องใบเฟิร์น
อืม และที่สำคัญครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคอนเซปต์ของสินค้าเขาอะ
เพราะอะไรฮะ เออ
มันตรงกับใบเฟิร์นทุกอย่าง
สดใสน่ารัก
สดใสน่ารักมีเสน่ห์และที่สำคัญ
เออ ไอ้นี่ไงนี่ไงเพิ่ง
อันนี้ที่ทำให้ดิฉันอิจฉาใบเฟิร์น
เอางี้ ผมจะบอกอยู่ว่าเจ๊ไปงานนี้เพราะกลุ่มนี้ใช่ไหมเออ
เพราะกลุ่มนี้ บอกได้คำเดียว
เออ
ชัดๆว่าอิจฉาเพราะว่าใบเฟิร์นได้ประกบ6หนุ่ม
เออ เออ
ศิลปินดังแห่งเกาหลี
เออ
2PM
นี่ไงเมื่อกี้เราพูดถึงน้องสาวเขาไปละพี่ชายมาเลย
งานนี้จ้ะจัดเต็ม
เออ
6 หนุ่ม
ครับ
2PM นะคะมาเปิดตัวนะคะพรีเซนเตอร์ภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้นะคะ
อืม
ถึงพารากอนเราเลยทีเดียว
นี่
ภาพจะเป็นอย่างไร จะทำให้ดิฉันอิจฉาแค่ไหน
นั่นสิ
ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
แล้วก็รวมไปถึงผู้หญิงคนนี้ครับ ถ้าเกิดพูดถึงผู้หญิงคนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนมีคำตอบอยู่แล้วว่าวันนี้เธอเป็นใคร แต่ผมบอกก่อนนะฮะว่าเธอดังมากจากภาพยนตร์ที่เรียกน้ำตาของใครหลายคนได้ กับสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักนั่นเอง หลายต่อหลายคนหนุ่มๆทั้งโลกอยากจะเป็นพี่โชนกันเลยทีเดียว วันนี้เราได้รับเกียรติจากเธอครับ มาพูดคุยมาเจอ แล้วก็รวมไปถึงมาลองถามความรู้สึกสิครับว่า ครั้งหนึ่งได้เล่นภาพยนตร์โฆษณาร่วมกับหนุ่มๆ 2PM เธอรู้สึกยังไงบ้าง และตอนนี้คุณผู้ชมครับ เธอก็พร้อมอยู่แล้ว อย่าเสียเวลาดีกว่านะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ดังๆเลยครับ
แค่เจ้าเอ๋ยได้ยินหัวใจกับหัวใจ เรายังไงเหตุใดไม่เคยมาทักทายฉันคนนี้ยังไงยังไงฉันหัวใจ อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด เขาว่ารักหรือเป็นว่ายังถ้าพบสักครั้งคงจะเข้าใจ ว่ารักมันมีแต่วันหรือรักมันจนสุดท้าย คุยคุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะก็ตอนนี้เฟิร์นก็มีละครเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้วนะคะ
บ้างครับ
ทางช่องเจ็ดสี ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กำลัง on air อยู่ค่ะ
ตอนนี้หนูเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ Eversense ด้วย เป็นไปเป็นมายังไงทำไมถึงได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดครับ
ก็ต้องบอกว่าเฟิร์นได้รับโอกาสดีๆ จากพี่ๆ จากทางผู้ใหญ่ทางเอเวอร์เซนค่ะ ก็อยากจะขอบคุณค่ะ จริงๆ แล้วคือโดยส่วนตัวเนี่ยเฟิร์นก็เป็นเหมือนกับว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์เอเวอร์เซนมาก่อนด้วย
ใช
เพราะว่าจะมีแบบกลิ่นมีน้ำหอมมีอะไรเงี้ยที่แบบเด็กวัยรุ่นชอบใช้
่
เหมือนไม่ใช่แค่เฟิร์นเพื่อนๆเฟิร์นก็ใช้กัน
อยู่คู่กับเป็นยังไงบ้างฮะหนักใจไหม
โหดีใจค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็พอรู้ว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆ 2PM ด้วยก็ดีใจค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าเกิดพูดถึงสาวเมื่อกี้ต้องบอกว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นนะก็ตั้งแต่ผมเชื่อว่าพี่สื่อมวลชนทุกคนเป็นวัยรุ่นมาก่อนก็ต้องเคยใช้ Eversense มาก่อนอยู่แล้วพูดถึง Eversense Girl ในยุคปัจจุบันนี้หนูคิดว่าคนที่จะเป็น Eversense Girl เป็นผู้หญิงของ Eversense ได้จะต้องมีบุคลิกยังไงมีลักษณะท่าทางยังไงครับ
สำหรับเฟิร์นนะคะเฟิร์นเชื่อว่าใครๆก็สามารถเป็น Eversense Girl ได้
ครับ
ขอแค่แบบคุณมีความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสาวหวาน สาวเรียบร้อย สาวเปรี้ยว หรือว่าเป็นสาวชิค ขอแค่คุณมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง คุณก็สามารถเป็น Eversense Girl ได้
ขอเสียงกรี๊ดกับ 2PM น่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่า
แฟนๆต้องรอดูหนังตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะ ร้อนแรงแล้วก็เซ็กซี่กว่า ตัวอื่นที่เพราะว่าตัวอื่นจะออกน่ารักใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เราจะร้อนแรงแล้วก็เซ็กซี่ เพื่อ เอาไปนี่เพื่อมาดับความร้อนของผู้หญิงทุกคนนะครับผมในประเทศไทย ก็อยากให้ทุกคนรอดูหนังตัวนี้กันด้วยนะครับ
น้องพูดอะไรไปเราลืมไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคเรากลับมาตรงนี้
เห็นไหมล่ะคะน้องเต้ยคะทั้ง 6 หนุ่มของเราแห่ง
นี่ไงฮะเมื่อกี้โอ้โห
2PM ไม่ว่าจะเจอกันกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังน่ารักเสมอ
ครับ หล่อนะ
แฟนคลับเยอะมาก
เยอะจริงฮะ
เยอะจริงๆนะคะ เอาเป็นว่านะจ๊ะภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้นะ
เออ
ก็กำลังจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะถึงความน่ารักสดใสของน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกรวมไปถึงนะคะ ทั้ง 6 หนุ่มนะคะ ในผลิตภัณฑ์แป้งหอมเย็นเอเวอร์เซนตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นความหอมในแบบฉบับไหนก็แล้วแต่
ครับ
คนใดคนหนึ่งก็เอาหมดอะไม่ว่าจะเป็นจุนซู
นะเนี่ย จุนซูนิชคุณแท็กยอน
นิชคุณแท็กยอน อูยองจุนโฮ
จุนโฮ ชานซองนี่ไง
ชานซองได้หมดอะไม่เลือก
คือแต่ละคนหล่อแบบคนละแบบกันเลย
อุ้ยโดยเฉพาะแทยองนะ
เป็นไงทยอนชอบใช่ไหม
ชอบมาก
คือแต่ละคนหุ่นดีทั้งนั้นนะฮะอยากจะบอก
ฮะฉันชอบแทยองเป็นพิเศษอะ
ตลอดเลยเนี่ยแล้ว
ฮะ
เพลินเพลงมิวสิกไม่เอาแล้วเหรอ
เอา
ลูก <laughs> ทุ่งไม่เอาเหรอ
<laughs> เอา
เอ๊ะเจนี่
ฉันสามารถแบ่งเวลาได้
อ๋อโอเคฮะก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับเอเวอร์เซนนั่นเองนะครับ
นะ เอ้ยสินค้าเขาดีจริงชอบหอมฉันก็ใช้อยู่คือหอมกลิ่นแบบบางๆอะไรอย่างนี้เหมาะ
เพิ่งเริ่มใช้ใช่ไหมฮะเพิ่งเริ่มใช้ใช่ไหมฮะ
คะ เมื่อก่อนใช้สารส้ม
ว่าอยู่ช่วงนี้กลิ่นหอมตินตัวดีขึ้น
เอ อเมื่อก่อนใช้สารส้ม
เพราะเอเวอร์เซน
คุณผู้ชมจบรายการดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับพิธีกรชายแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะวันนี้นะคะรายการดาราวาไรตี้ก็หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มกับเรานะ1
ถูกต้องครับ
ชั่วโมงเต็มที่ผ่านมา
ถูกต้องฮะ
ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะ Apple กับน้องเต้ยนะคะจะเกาะติดนะคะข่าวๆนะคะใครที่เป็นกระแสใครที่เป็นประเด็นนะคะ
ครับ
มาให้คุณผู้ชมใครที่ขึ้นปกอย่างน้องชามอ่ะชมกันอีกรอบหนึ่ง
นี่ไงนี่น้องชามอีกรอบหนึ่งฮะก่อนที่จะเป็นของผมครับก่อนที่จะเป็นของผม
ก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน <laughs> อ่ะสัปดาห์หน้านะกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะในรายการดาราวาไรตี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดาราวาไรตี้ครับ สวัสดีครับ